สวัสดีครับ FOC Drive Special นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่งานนะครับ Bangkok International Motor Show นะครับ ครั้งที่ 46 นะฮะ แล้วก็แน่นอนครับ ต้องมาเยี่ยมเยียนบูธนี้ครับ XPeng Thailand นะฮะ หลายคนคงติดตามกันไปแล้วนะครับ ว่ากับการเปิดตัวนะครับ เจ้ารถตู้ Starship นะครับ คันข้างหลังนะครับ เจ้า X9 นะครับ ตอนนี้มีเพิ่ม portfolio มาอีกหนึ่งรุ่นที่เร้าใจกว่าเดิมนะฮะ นั่นก็คือ X9 Premium นะฮะลดจำนวนแบตเตอรี่ลงนะครับจาก 100 กิโลวัตต์เหลือ 84 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็นะครับตัวทางเดินช่องกลางเนี่ยเป็น walk through access นะครับเพิ่มความสะดวกสบายให้กับเจ้าตัวเล็กของที่บ้านนะฮะแต่ราคาครับว้าวมากๆครับเพียง 2,399,000 บาท นอกนั้นนะครับเหมือนเดิมทุกประการ เรามาดูนะครับว่าใน detail ของเจ้านะครับรุ่นคุ้มค่าเนี่ยเรียกว่า X9 Premium เนี่ยมันเจ๋งอย่างไง ผมขอเล่ายาวในเรื่องของสเปคคร่าวๆนะครับในการดีไซน์นะครับยังคงเดิมแบบ Starship นะครับหัวจรวดลู่ลมค่า CD ดีมาก 0.227 นะครับแล้วก็โครงสร้างตัวถังเนี่ยบอกได้เลยว่าโดดเด่นมากนะครับใช้อลูมิเนียม structure นะครับที่หล่อขึ้นรูปเป็นอลูมิเนียม die-cast เป็นชิ้นเดียวนะฮะเพิ่มความ rigid กับตัวถัง และที่สำคัญครับแพลตฟอร์มเขาเนี่ยมันเป็นแบบ Cell Integrated Body นะฮะเรียกว่าล้ำยุคล้ำสมัยนะครับเสริมความแข็งแกร่งให้กับแชสซีด้วยนะครับต่อมาครับเรามาดูกันเรื่องดีไซน์นะฮะนี่ครับไฟหน้านะครับก็เรียกว่านะครับได้แรงบันดาลใจมาจากพวกยานอวกาศนะครับเพราะดีไซเนอร์เขาเนี่ยเขาก็จะอิงกับเรื่องของแบบไซไฟนะฮะสวยงามมากๆนะครับไฟ DRL ไฟ main นะฮะพรางตัวนะครับแล้วก็ในส่วนของกันชนนะครับออกแบบเป็น graphic design แบบหกเหลี่ยมสวยงามมากนะครับลู่ลมมากนะครับไล่ต่อมาเลยครับสังเกตครับ เจ้า X9 นะครับถึงจะเป็นรุ่นพรีเมียมเนี่ยก็เหมือนกันหมดนะครับเสา A นี่ลาดเทมากนะครับในส่วนของ overhang หน้าเนี่ยสั้นมากๆนะครับลาดเทของเสา A เนี่ยจะทำให้เรื่อง aerodynamic เนี่ยดีเยี่ยม ไล่ต่อมาครับในราคาที่คุณจ่ายน้อยกว่าขอโทษครับคุณได้แม็กเท่ากันขอบ 20 นิ้วลายกังหัน turbine สี two-tone ยางเทพครับมิชลินนะครับ e-Primacy นะครับไซส์เท่าเดิมนะจ่ายถูกกว่า 235 50 R20 ครับ กล้องรอบคันจัดเต็มนะฮะมาหมดครับไล่ต่อมาครับนี่ประตูครับที่จับประตูก็ยังเป็นแบบ seamless door pop up ออกมาตอนเวลาเรา unlock นะครับไล่ต่อมาเลยครับนี่ครับเป็นหนึ่งเดียวในรถตู้นะครับในตลาดนะครับที่กระจกหลังนี่ลาดเทแบบนี้นะฮะบอกเลยว่าว้าวมากนะครับ light bar ก็มาคำว่า XPeng ก็เรืองแสงสวยอย่างนี้รออะไรอะครับ ต่อกันด้วยนะครับระบบช่วงล่างนะครับโอ้โหหน้า Double Wishbone หลัง Multi-Link นะฮะว้าวมากนะครับแล้วก็ใช้ช่วงล่างนะครับ Air Suspension แบบ 2 Chamber นะครับไม่ตัดออปชันอันนี้เหลือเชื่อคุณได้ผลประโยชน์ตรงนี้ไปเลยเรียกได้ว่านะครับขับนี่ gliding อยู่บนพรมวิเศษนะฮะมีเลี้ยวล้อหลังด้วยนะครับองศาสูงสุดที่เขาเลี้ยงตรงข้ามที่ทางกับพวงมาลัยตรงความเร็วต่ำเนี่ยโอ้โห5องศานะครับ Turning Circle เนี่ยประมาณ 5.4 เมตรเรียกว่าน้องๆ Civic เลยรถตู้อะไรคล่องตัวจัง ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของภายใน เดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่าออปชันเขาถูกตัดไปไหม ขอเช็คเลยว่าภายในเป็นยังไงบ้างนะครับจำได้นะฮะไอ้คันนี้นะครับจะแปลกตานิดนึงเพราะว่าภายในเป็นสีโทนดำนะฮะไม่เหมือนคันที่ผมเคย test นะครับแต่โดยรวมดูแล้วเช็คให้ครับผมว่าทุกอย่างเหมือนเดิมทุกประการ หน้าจอนะครับยังอยู่ครบนะครับขนาด 17.4 คมชัดหรือเปล่า 3K หรือเปล่า ประมาณนั้นนะฮะเช็คให้เรียบร้อยนะครับ อุ่นใจคุณจ่ายถูกกว่าด้วยนะครับ จอคนขับก็มานะครับพวงมาลัยนะครับ2ก้านเหมือนเดิม Wireless Charger ไม่ถูกตัดนะครับนี่ 2ตำแหน่งเหมือนเดิมเป๊ะนะครับ มี USB A C นะครับ มีนี่ power outlet นะด้วยนะครับ ครบครันนะฮะทุกอย่างเช็คสเปคให้แล้วว้าว โอ้ นี่ Rear View Monitor นะครับ มาพร้อมนะครับ สุดยอดนะครับ ตรงนี้นะครับมีตัว detect คุณนะครับว่าคุณหลับหรือเปล่า เขาจะได้ปลุกคุณ พร้อมครับ เครื่องเสียงเหมือนเดิมครับ Sopela High End นะครับ แล้วเบาะนี่มีเบาะเย็น เบาะอุ่นเบาะนวด จัดเต็มเลยครับ ไฟฟ้าหมดเลย เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันครับ ประตูไฟฟ้าเหมือนเดิมไม่ถูกตัดออปชันนะครับ ภายในนะครับมาจุดสังเกตมา ตัวเบาะนี้เองครับที่มีความแตกต่างนะครับจากรุ่น Luxury ที่ขายก่อนหน้านี้นะฮะตัวเบาะเนี้ยจะเรียกว่าแคบลงเล็กน้อย ถ้าเทียบกับรุ่น Luxury นะฮะ Luxury เนี่ยจะเรียกว่าเหมาะกับคนที่อยากจะนั่งแบบ สบายๆป๋าๆนะฮะแต่นี้ถ้าคุณนะครับมีตัวเล็กในครอบครัว คุณก็อยากจะให้ลูกคุณเนี่ยขึ้นรถง่ายๆ เดินเข้าไปข้างหลังได้ง่ายๆนะครับอันนี้ก็อาจจะแล้วแต่บุคคลแล้วแต่ชอบนะครับ มาเดี๋ยวเข้ามานั่งดูนิดนึงว่า เล็กลงขนาดไหน โอ้ ผมว่าถ้าไม่ได้เป็นคนตัวใหญ่มากมายก็นั่งสบายดีนะ ทุกอย่างพรีเมียมเหมือนเดิมนะฮะสวิตช์ปุ่มต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็จะถูกยกย่อมาอยู่ตรงนี้ นะฮะแต่ซึ่งก็ปรับได้ 10 ทิศทางเหมือนเดิม เดี๋ยวผมเช็คนิดนึงอันนี้เบาะเย็นมาครับ เบาะอุ่นก็มีนะครับเบาะนวดมีดันน่องนะฮะซึ่งตรงนี้ผมว่าดี นะ เดี๋ยวนิดนึงไหนดันขึ้นมาสิมาแล้วอ๋อก็control ได้ด้วยเจ้าสวิตช์2ชิ้นเนี่ยแหละฮะคุณต้องเขี่ยขึ้นเขี่ยลงเอานะฮะจะงัดตัวนี้ขึ้นมาก็ต้องกดงัดนี่มาละแต่สิ่งสำคัญนะครับไม่มี Zero Gravity นะฮะอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่คุณจะต้องนะครับถือว่าถูก delete ออกไป เบาะแคบลงไม่มี Zero Gravity แบตเล็กลงนะฮะแบตที่เมื่อกี้present ไว้นะครับจากจริงๆ ในรุ่น Luxury ก่อนหน้า 100 กิโลวัตต์อาวตอนนี้จะเหลืออยู่ 84 กิโลวัตต์อาวชาร์จเต็ม 1 ครั้งวิ่งไกลประมาณ 580 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะฮะก็เรียกว่าแบตลดลงตัดออปชันเล็กน้อยบางส่วนเท่านั้นเองนะแต่สิ่งตรงนี้คุณจะได้เพิ่มขึ้นมาก็คือนี่แหละครับทางเดิน walk through access นะครับให้เด็กๆเดินเข้าเดินออกได้ง่ายนะครับอ่ะเรามาดูนะครับตรงนี้ยังมีอยู่นะฮะนี่ จอหลังครับขนาดนะครับ 21.4 นิ้วนะครับ ความคมชัดระดับ 3K เลยจัดเต็มนะครับคอนเทนต์แบบโอ้โห Netflix นะครับ เจ๋งๆ อะไรก็ว่ากันมาเลย แล้วเป็นแบบ touch screen ด้วยเนี่ยผมชอบมากเลย กดเป็น touch screen ด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็จะแน่นอนครับ คุณก็ต้องมีอินเทอร์เน็ตเพื่อที่จะให้เขานะครับ เล่นพวกระบบออนไลน์ได้ ตู้เย็นก็มานะครับ เหมือนเดิมนะครับทำความเย็นนะครับ0องศาประมาณนั้นนะฮะเท่าที่ผมจำได้นะ กดมาเป็นไฟฟ้า นี่ Smooth Operator ช้าๆนะครับ จะเป็นตู้อบก็ได้ นั่งสบายเหมือนเดิม ผมเช็คแล้วนะครับ XPeng X9 นะครับ ตัวพรีเมียมนะครับ หรือจะเป็นตัว Luxury ที่ออกมาก่อนหน้านะครับ นั่งสบายเหมือนเดิมนะครับ พนักพิงปรับด้วยไฟฟ้านะครับ นี่หนึ่งเดียวเลยในตลาด ว้าว นอนเลย สบายมากเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับหัวหมอนนะครับ ขึ้นลงนะครับ ก็ control ได้ด้วยสวิตช์ทางซ้ายมือนะครับ ของฝั่งขวาก็ขวามือนะฮะเฮ้ยสะดวกสบายนะฮะ ตรงนี้มี USB นะครับ connector ให้อีกอย่างละด้านละ 1ตำแหน่งด้วยครับ มาดูครับ Trunk Space ครับว่าใหญ่ขนาดไหนนะฮะ นะฮะขึ้นแบบ smooth เลยนะครับ เจ้า XPeng นะครับ ตั้งแต่รุ่น Luxury แล้วนะครับ ก็ได้ฉายาว่า Trunk Space เนี่ยเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ใหญ่ที่สุดในตลาดในบรรดารถนะครับ MPV ไฟฟ้าด้วยกันนะครับ จาก Space นะครับยังไม่พับเบาะนะครับก็อยู่ที่ 755 ลิตรนะฮะพับไปแล้วประมาณ 2,500 ลิตร เรียกว่าว้าวเลยนะครับ ใส่ถุงกอล์ฟเนี่ย4ถุงแบบ full size เลยนะครับ4ใบนี้เต็มขนาดเลยไอ้พวกกระเป๋าเดินทาง 20 ลิตรเนี่ยโหวันนั้นอัดเข้าไปประมาณ 8 ใบยังเหลือ สุดยอดอ่ะแล้วก็ access ง่ายๆนะครับ พับเบาะนะครับได้จากด้านหลังเหมือนเดิม เราลองดู ไปไหม ค่อยๆไปนะนั่นเขาจะเคลื่อนจากเบาะคู่กลางก่อนนะฮะให้ได้พื้นที่แล้วเขาค่อยๆพับตัวเองไปข้างหน้า ด้วยไฟฟ้ามันดีตรงนี้ผมว่ามันดีตรงนี้คือทำมือ operate manual มันก็ได้แหละ แต่ด้วยไฟฟ้ามันก็ยิ่งสะดวกสบาย นี่ว้าวเลย ดีฟีเจอร์นี้ไม่ถูกตัดนะครับ ซึ่งผมมองว่าดีแล้วแล้วก็จำเป็นนะฮะ Zero Gravity จริงๆ ไม่เป็นไร เพราะว่าคู่กลางเนี่ยคุณก็สามารถที่จะ adjust และปรับทิศทางท่าทางเนี่ยให้มันสบายแบบ Zero Gravity เองก็ได้นะครับ มาแล้ว ตีลังกากลับมาครับ Somersault นี่แบนราบเลยเจ๋ง ยกของสบายนะครับ นี่ผมไม่จำเป็นที่จะต้องก้มให้เมื่อยหลังเลยนะฮะสบายมากเนี่ย เวลาเราหนักๆแล้วเราไม่ต้องก้มมากมันจะเมื่อยหลังถูกไหมฮะอันนี้เอาเข้ามาเลยครับ สบาย เป็นไงกันบ้างครับกับฟีเจอร์แล้วก็ออปชันที่ผมบอกแล้วนะครับว่าคุ้มค่าจริงๆ ตัดออกไปไม่กี่รายการเอง ราคาลงไปเยอะเลยนะครับ เหลือ 2,399,000 บาทนะครับ สนใจมาจองกันได้ที่งานมอเตอร์โชว์เลยนะครับ เริ่มส่งมอบนะครับภายในเดือนเมษายนนี้นะครับ และเรื่องโปรโมชั่นอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง จอง XPeng X9 ทั้ง 2 รุ่นนะครับ ทั้งรุ่นพรีเมียมและรุ่น Luxury นะครับภายในงาน รับข้อเสนอพิเศษมากมายนะครับ ทั้งที่ในงานและโชว์รูม XPeng ทั่วประเทศ รับฟรี Wall Box พร้อมติดตั้ง เครื่องชาร์จไฟรถยนต์แบบพกพา Portable Charger ประกันชั้น 1 นาน 1 ปี บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง Premium Roadside Assistance 5 ปี รับประกันคุณภาพสินค้า 5 ปี หรือ 120,000 กิโลเมตร รับประกันคุณภาพแบตเตอรี่และมอเตอร์ขับเคลื่อน 8 ปี หรือ 160,000 กิโลเมตร พิเศษสุดครับ คะแนนสะสม Mobilife 9,000 คะแนนสำหรับผู้ที่จองภายในวันที่ 24 มีนาคมถึง 6 เมษายนนี้ และรับรถภายในวันที่ 30 เมษายน 2568 อีกหนึ่งโปรโมชั่นดีๆนะครับที่อยากจะมา PR กันนะครับสำหรับคนที่นะครับสนใจอยากได้รถ SUV ไฟฟ้าพรีเมียมนะครับวันนี้เป็นโอกาสของคุณแล้วครับ XPeng G6 มาพร้อมกับโปรโมชั่นที่บอกได้เลยว่าคุ้มสุดคุ้มเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังข้อเสนอสุดพิเศษแห่งปีเมื่อจอง XPeng G6 ในงานและที่โชว์รูม XPeng ทั่วประเทศ รับไปเลยครับดอกเบี้ย 0% สำหรับผ่อนไม่เกิน 60 เดือนนะครับขอดาวขั้นต่ำ 25% นะครับ แล้วก็รับไปเลยครับ XPeng ช่วยผ่อนนะครับ 9 เดือนแรกนะครับ เดือนละ 5,000 บาท โอ้โห สุดยอด ว้าวเลยนะครับ แล้วก็รับไปเลยครับ ประกันภัยชั้น 1 นาน 2 ปี คะแนนสะสม Mobilife 6,000 คะแนนสำหรับผู้ที่จองภายในงานตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคมถึง 6 เมษายนนี้ และรับรถครับต้องภายในวันที่ 30 เมษายน 2568 นอกจากนี้นะครับ ข้อเสนอนี้ยังมาพร้อมกับ Wall Box Charger 7 กิโลวัตต์พร้อมติดตั้งฟรี เครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าแบบพกพานะครับ Portable Charger บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง Premium Roadside Assistance 5 ปี รับประกันคุณภาพตัวรถนะครับ 5 ปีหรือ 120,000 กิโลเมตร รับประกันคุณภาพแบตเตอรี่และมอเตอร์ขับเคลื่อน 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมบอกเลยว่านะครับถ้าตัดสินใจอยากจะได้อยู่แล้วนะครับ มาถอยที่งานเนี่ยคุ้มสุดๆแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น XPeng X9 นะครับในรุ่นพรีเมียมสุดคุ้ม หรือหลายคนอยากจะได้ความเป็น VIP เบาะใหญ่ๆนะครับก็เล่น XPeng X9 ในรุ่น Luxury ไปนะครับและที่สำคัญถ้าคุณอยากได้รถไฟฟ้า SUV Premium แบบดีๆ แล้วเนี่ยผมแนะนำเลย G6 เนี่ยตอนนี้โปรดีเหลือเกินนะฮะอย่าช้านะครับ ผมบอกเลยว่ารีบมาในจองในที่งาน Bangkok International Motor Show ด่วนเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่นะครับวันที่ 26 มีนาคมนี้จนถึง 6 เมษายนนี้ครับ